สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ผมจะมา ให้ชมข่าด่างเนาะทุกท่านข่าด่างที่เป็นข่าด่าง นิยมแต่ก่อนที่เป็นของไทยแต่ก่อนเนาะทุกท่านที่เป็นของ นำเข้ามาเนิ่นนานแล้วเนาะครับผมทุกท่านมีประเด็นเถียงกัน อยู่พักนึงครับผมช่วงเป็นกระแสที่ ข่าด่างขึ้นครับผมแต่ว่าตอนทุกวันนี้ก็ ข่าด่างได้ลงมาแล้วก็ จะมา แนะนำครับผม จะมาแนะนำเกี่ยวกับข่าด่างที่นำเข้าจากต่างประเทศเนาะทุกท่านแล้วก็ข่าด่างที่อยู่ เป็นความนิยมของไทยเราครับผมซึ่งตอนนั้นผมทำการซื้อมา ก่อนที่จะกระแสดังอีกครับผมทุกท่าน นี่จะมาให้ชมรายละเอียดเพิ่นครับผม ซึ่ง3ต้นนี้ผมได้ทำการไลฟ์สดนะครับผมทุกคืนนี้ครับมีคนรับไปทั้ง3ต้นแล้วครับผม จะมาให้ชมความสวยงามของเพิ่นเนาะแล้วก็ จะมาบอก ข้อแตกต่างระหว่างข่านำเข้ากับ ข่าที่อยู่เมืองไทยครับผมทุกท่าน ที่ ทุกคน แต่ก่อนครับผม นิยมเนาะ นี่จะมาให้ชม เบื้องลายก่อนครับผมอันดับแรก เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป ของข่าด่างจากเมืองจีนไว้ข้างๆนี่ครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบเนาะทุกท่าน นี่ครับอันนี้ข่าด่าง จากเมืองไทยเราเนาะทุกท่าน นี่ครับ เขาจะมีลวดลายที่สวยงามเห็นไหมครับผมทุกท่านแล้วก็มีสีเหลืองทอง ซึ่ง ข่าด่างที่นำเข้าเนาะทุกท่านอาจจะมีสีเหลืองคือกันครับผมแต่ว่า จะออกโทนขาวเยอะเนาะทุกท่าน มีสีเหลืองคล้ายกันเลยครับผมแต่ว่า นานๆไปสักพักก็จะออกเป็นโทนขาวเยอะ เห็นบ่ครับผมฟังข้างๆก็จะเห็นว่า เขาจะมีโทน ออกสีแบบ จืดๆเนาะทุกท่าน แต่ว่า ถ้าข่าด่างตัวนี้ข้อสังเกตก็คือจะออกสีเหลืองทองครับผม เห็นบ่ครับสีเหลืองชัดเจนเนาะทุกท่าน แล้วก็จะมีริ้วตรงนี้ถี่ครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับริ้วตรงนี้จะถี่มากๆเลยครับผม เนี่ย เห็นบ่ จะถี่สลับกันไปจนสุดใบเลยครับผมทุกท่าน แต่ว่าอีกฝั่งนึงก็จะบางที่อาจจะรุดเขียวเยอะครับผม คือข่าที่นำเข้านั้นก็จะรุดเขียว และมีสีเขียวในใบเยอะครับผมอันนี้ก็มีสีเขียวเหมือนกันแต่ว่าเขาจะสลับเป็นบ่ครับผม เนี่ย จะสลับ เห็นบ่ครับ เนี่ยรอยขีดตรงนี้ตัดกับสีเขียวจะ สลับกันครับผมจะบ่มีเขียวแบบเปิด เยอะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งครับผมแต่ว่าก็บ่ได้แม่น ข้อมูลที่แบบ ต้องเป๊ะ 100% ครับผมแต่ว่าเนื่องถ้า คนชำนาญเกี่ยวกับการดูเนาะเขาจะดูออกครับผมเพราะว่าสี เกี่ยวกับข่านำเข้ามันจะจืดครับผมทุกท่าน อันนี้ก็ราคาก็บ่ค่อยแตกต่างกันมากนัก แต่ว่าแต่ก่อนนั้นราคาที่จะโดดแพงสูงกันมากครับผมเนื่องด้วยทุกวันนี้ เขาจะบ่ค่อยแยกแยะครับผมคนซื้อ เขาจะซื้อตามความพอใจเป็นหลักครับผม แต่ว่าถ้า ใครชำนาญเบิ่งออกแล้วก็จะมองรู้ครับผมว่า ข่าจาก นำเข้าหรือว่าข่าจากที่ เคยเป็นคนตามหาเยอะๆครับผม นี่ครับ ผมตอนนี้ก็มีแบ่งแค่3ต้นแค่นี้ครับผมแล้วก็เป็นต้นแม่ครับผมจะ ขอตั้งเป็นต้นแม่ไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับข่าด่างราคาก็บ่แพงมากนักทุกท่านอันนี้ราคารวมส่งผมก็ คิดราคา แค่100-200ครับผมทุกท่าน ถ้าต้นสวยๆก็300แค่นั้นเองครับผมทุกท่าน ในกลุ่มก็ ถ้าท่านสนใจก็ลองสังเกตเบิ่งเอาครับผมว่า เป็นข่าด่างที่ ตามที่ผมแนะนำนี่บอกครับผมอันนี้ผมไม่ได้ ว่าตัวใดดีหรือไม่ดีนะครับผมแต่ว่าผมจะ มา ให้ชมเบิ่งรายละเอียดเพิ่นเนาะครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบครับผม เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเชี่ยวชาญของเราเนาะทุกท่านให้ รู้เท่าทันว่าเราจะ ชอบเลี้ยงประมาณไหนนะครับผมทุกท่าน อันนี้ผมจะทำการแพ็คในส่งลูกค้าแล้วครับผม ทำการมา บันทึกเป็นคลิปไว้ให้ ทุกท่านที่ชอบชมเกี่ยวกับต้นไม้ไม้ด่างต่างๆนั้นก็ได้ศึกษาไปนำกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมและติดตาม เดี๋ยวผมมีคลิป อื่นๆครับผมมีคลิปอื่นๆเกี่ยวกับต้นไม้เดี๋ยวผมก็จะลงไว้เรื่อยๆครับผม นี่ครับซึ่งมีต้นไม้หลากหลายเนาะทุกท่านอันใดที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยแจกแจงไปครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ โปรดติดตามช่องแล้วก็โปรดกดไลค์ให้ด้วยเด้อครับผมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ